สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีนี่ครับ เข็มขัด ตะกั่ว ยาวประมาณ เกือบวาครับ สั่งจาก Lazada ครับ หัวเป็นสแตนเลสอย่างดีเลย ลองเสียบให้ดูครับ เสียบเข้าไปแล้วล็อก แน่นปึ๊ก ยาวมากอะ ที่เขาทำยาวๆ แบบเนี้ย เพื่อเอาไว้ใส่ตะกั่วครับ ตะกั่ว นี่ผมใส่ให้ดูครับ ของผมนี่ใส่ห้าก้อน นี่ทำเอง บอกค่อยสวยอะ แต่ใช้งานได้ เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ ใส่ง่ายๆอ่ะเข็มขัดตะกั่วก็คือ สอดเข้าไปในรู ดึงมาไว้ตำแหน่งที่ต้องการ นะฮะ แบบนี้ครับเอาประมาณนี้ แล้วก็เสียบเข้าไป ข้างหนึ่ง แล้วก็ดึงฮะ นี่ครับ แบบนี้ ร้อยไปเรื่อยๆจนครบห้าลูก แต่ละคนใช้ น้ำหนักบ่เท่ากันนะครับ ของผมถ้าใส่ชุดก็อยู่ที่ห้าโลพอดี ห้าโลพอดี บางคนก็สี่โลห้าโลและและแล้วแต่ความหนาของชุดนะฮะ ร้อยเข้าไป แล้วก็ร้อยเข้าไป นี่ดึง ได้ละสองลูก ที่เราใส่ตะกั่วนี่มันจะ เพื่อมาให้ ที่เราใส่ตะกั่วนี่มาให้ตูดมันลอยนะครับ เวลาดำน้ำลงไปยิ่งใส่ชุดจะทำให้ ตัวลอย สามลูก ร้อยจากด้านหลังก่อนนะครับ จากด้านหลัง สอดทะลุมาด้านหน้า ก็ดึง แล้วก็ร้อยจากด้านหน้าลงไปด้าน ด้านหลัง ดึง เดี๋ยวเหลืออีกลูกครับ ครับห้าลูกเรียบร้อย ห้าลูกห้าโหล ใส่ให้ดู ดึงมาเป็น ชอบอ่ะล็อกเลย โอเค ห้าลูก ตะกัวนี่มันจะกระจายน้ำหนักไปทั่วตัวครับ เวลาฉุกเฉินก็ดึงนี่ หลุดเลย เดี๋ยวลองดูว่าล็อกแน่นก่อน มันมีรูครับ โอ้ย ห้าลูก เส้นละร้อยแปดสิบบาท สั่งจาก Lazada ครับ เส้นละร้อยแปดสิบบาทครับ สั่งจาก Lazada เข็มขัดตะกัว อ่า ถ้าใครยังไม่มี งบประมาณซื้อตะกัวก็ ผมแนะนำนี่ครับ โซ่ หายางในรถมอเตอร์ไซค์ ครอบไว้แล้วก็ทำที่นี้ เมื่อก่อนผมก็ใช้อันนี้ครับ แต่มันเถอะทะ ตัวนี้ดีกว่า กระจายน้ำหนักดีกว่า ลูกหนึ่งก็เห็นเขาขายกันอยู่ที่ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ สองร้อยนะ สองร้อย สองร้อยยี่สิบบาทเนี่ยประมาณนี้ครับ นี่ทำเอง ทุบมาจาก หม้อแบตเตอรี่ ใครมี ข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ คอมเมนต์มาเลยผมชอบอ่าน ง่ายใช้งานง่ายครับ กดง่าย เส้นร้อยกว่าบาท แต่ถ้ารวม ตะกั่วก็ ห้าก้อนก็เป็นพันนะครับ ตกก้อนละประมาณสองร้อยบาท รวมส่งอีกประมาณนี้ ครับ ใครมีสงสัยก็ คอมเมนต์มาเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไว้เอาสาระดีๆมาฝาก ครับ